Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ EP ครับตามขอนะคะ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าตกแต่งสเปรย์แอลกอฮอล์ก๊าซแบบพกพาให้ดูหน่อย โอเคค่ะ จัดไป ไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสเปรย์ก๊าซที่แบบ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรใดๆนะคะ ก็ซื้อมาจากแอปส้มนะคะ กระปุกใหญ่อันนี้ก็ 50 ml นะคะ สามารถเปิดได้แบบนี้ ราคาก็อยู่ที่ 25 บาทต่อชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้เป็นสเปรย์ก๊าซนะคะ ชิ้นละ 6 บาทเท่านั้นเองค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งในวันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ใบไม้แห้งแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบทับค่ะ และของตกแต่งอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือตัวสติกเกอร์ตัวอักษรสีทองแบบนี้นะคะ เริ่มทำกันเลยเราก็แปะตัวอักษรสีทองลงไปก่อนนะคะ ตามคำที่เราอยากจะทำเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาดอกไม้ที่เราต้องการจะเอามาตกแต่งเนี่ยมาวางลองออกแบบดูก่อน วางไปเลยค่ะ ตามที่เราชอบ หรือถ้าใครมีอะไรอยากจะเอามาตกแต่งเพิ่มเติมก็เอามาตกแต่งได้นะคะ อย่างอันนี้เราก็เอา glitter รูปผีเสื้อนะคะ มาตกแต่งเพิ่มเติมเราว่ามันเข้ากันดีค่ะ กับดอกไม้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา UV Resin นะคะ เททับเคลือบลงไปที่ดอกไม้ใบไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอา Epoxy Resin เนี่ย มันเทเคลือบทับอีกที ดอกไม้มันจะได้ไม่ลอยขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอบเรซินด้วยไฟ UV นะคะ แบบนี้จนกว่าเรซินจะแห้งค่ะ พออบเรซิน UV เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทเคลือบหน้าด้วยเรซิน epoxy ตัวนี้นะคะ อันนี้เราผสมในอัตราส่วน 2:1 นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที ให้ตัวเรซินมันมีความหนืดเล็กน้อย มันจะได้ไม่ไหลลงขอบค่ะ เราก็ค่อยๆเทแบบนี้นะคะ เทบางๆพอค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย แล้วก็ใช้ไฟแช็กในการไล่ฟองอากาศเล็กน้อยนะคะ ไล่เช็คตามซอกตามมุมของดอกไม้ด้วยนะคะ ฟองอากาศมันชอบซ่อนตัวอยู่ตามซอกมุมค่ะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดตามระเบียบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาแห้ง 12 ชั่วโมงนะคะ โดยการใช้ฝาอะไรก็ได้มาคุมกันฝุ่นด้วยนะคะ และหลังจาก 12 ชั่วโมงผ่านไปตอนนี้สเปรย์การ์ดของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็จะมาซูมให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลย ก็ใส มากๆเลย ไร้ฟองอากาศ งานนี้ถือว่าเนียบโอเคดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำยาแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเพย์พรีวิวให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ ก็สำหรับใครนะคะ ถ้ามีคอมเมนต์อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าสามารถทำให้ได้ก็จะเอามาทำให้ดูนะคะ ก่อนจากกันคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Enjoy Craft ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ